สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแต้มพารวยครับ มื้อนี้บ่าวแต้มพารวยก็ได้พาพี่พาน้องมาติดตามตัวเลขกับบ่าวเป๋เนาะครับเนาะ บ่าวแต้มเดินทางมา ถึงบ้านบ่าวบ่าวเป๋แล้วเด้อครับเด้อไปติดตามรับชมรับฟังนำกันเนาะครับเนาะ บ่าวเป๋นั่งถ่ายอยู่ในพุ่นล่ะครับ ก่อนสิไปติดตามรับชมรับฟังก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวแต้มพารวยด้วยเด้อครับเด้อ ตามตัวเลขกันครับท่านผู้ชมบุญ ทีมงานมาพร้อมแล้วครับ ไปไปครับ ไปรับฟังรับชมนำกันครับ
เป๋ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ่าวเป๋สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ่าวเป๋สวัสดีครับ
มากันหลายช่องเนาะค่ะเนาะ
บ่าวเป๋ลูกหลานพญานาคหงอนแดงครับ
แม่น
คักนานๆที่จังสิฝันครับพอเที่ยงเจตัง
ค่ะ
ครับ นะครับป่าแสงทองมีสามดาวจ่าป้อบ่าวแต้ม พี่บุญธรรมนำโชคครับมาหลายช่องเนาะครับเนาะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีค่
โอ้ตัว
ครับ
ะ
จริงเสียงจริงนะครับ
ตัวจริงเสียงจริงพญานาคหงอนแดงครับ
ครับ
เอ้ยค่ะ
ต้องฟังเรื่องเล่ากับบ่าวเป๋ครับพอเที่ยง เอาเอาเลยครับบ่าวเป๋
เอา เอาจังซี่เนาะอย่าให้ผมแปลนะมันสิบ่ถูก
ขยับบ่ บ่าวแต้ม
เดี๋ยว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 
ให้พี่น้องเพิ่น ให้พี่น้องเพิ่นไปคิดเอาเองน่ะนะ
ยับเข้ามาครับพี่บุญธรรม
บ่าวเป๋ขออนุญาต
ให้พี่น้องไปคิดเอาเอง
เออผมสิให้ตัวเลขไปแล้วให้พี่น้องไปเลือกเอาเองอะนะ
อ้าว ครับ
บ่แม่นเพราะว่าถ้าสิให้ฟันธงไปเลย
อืม
มัน มาหลายงวดแล้วมัน
ค่ะ
เสียดายนะงวดว่าหันกับเจ้าของนอนฝันอยู่เฮือนว่าผู้เฒ่ามาบอกเลขมันดันไปออกบ้านเลขที่เจ้าของ
ค่ะ อื มค่ะ
สองสี่
แอดมินมากกับว่า
ครับ
เลยโอ้
สลาด
ครับ <laughs> บ่ได้ทำมันเลยที่
บ่ได้ถามบ้านเลขที่เนาะ เฮาก็บ่อันนี้เนาะเฮาบ่ได้
ลืมคิดพ้อค่ะ
เออลืมเนาะ
เออบ่เป็นหยังดอกครับเดี๋ยวงวดนี้ว่ากันใหม่
<laughs>
งวดนี้เอาไหม
อ่า
เออ พอดีบ่าวแอมเราโทรมาเมื่อวาน เอ๊ะเจ้าของก็ว่า จังไหนเนาะนี่วะ
ครับ
อัน นี่ช่วงนี้อยู่ในช่วงฟักฟื้น
ครับ
เพราะว่า
อืม
วันพฤหัสนี่สิไปให้เลือดอีกเทื่อนึงเนาะ
เขาเลือดอีกครับ
แม่นเข้าเลือดเพราะว่าเป็นโรคเลือดจางนะ
อืม
โอ้ครับเอาให้หายเร็วๆครับบ่าวเป๋
ที่นี่
ขอให้หายไวๆจ้า
ก็เลยอธิษฐานว่าเอ๊ะมันบ่ถูกงวดที่แล้วนี่เฮ็ดจังไดเนาะนี่วะ
ค่ะ
วัน ทำผิดเนี่ยเว้าถึงว่าอันบ่าวแอมแล้วว่าเป็นลูกพญองพญานาค นี่เลย อัน เพิ่นอยู่หม้อง นี่ เลย
ตรงหน้านี่
ทงหน้านี่ออกไปเพิ่นเพิ่นมาบอกเนาะตะกี้เนาะ
ครับ ครับแม่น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 
แม่น
อืม
เพิ่นมาบอกอันว่าอัน ผมนี่เป็นลูกหลานเพิ่นน่ะผมไปหาพระอยู่ภูสิงห์นี่เพิ่นก็ว่าเฮาเป็น ลูกหลานพญานาคเป็นแม่ทัพเก่าของอันพญานาคนะเฮามา
ครับ
อัน ถึงขนาดแบบว่า ใจร้ายให้พระราชาพู้นล่ะ
ครับ
จั่งค่อยได้ กลับมาเกิดใหม่เขาฆ่าถิ้มหั้นนะไปเถียงพระราชาเขาหั้นนะ
อืม อ๋อค่ะ
เออ เพิ่นก็เลยรับอันทุกครั้งที่ฝันเกี่ยวกับงูมันก็สิมี
ครับ
มีเลขมาบอกอยู่เดะ เที่ยวนี้ผมก็ฝันอยู่เมื่อคืนนี่ล่ะ
ครับ
ล่าสุดเลย
ล่าสุดเลย
แม่นฝันว่าเจ้าของได้ไปเก็บหน่อไม้
ครับ
แต่กี้บ่าวแอมมึงก็เห็นเนาะอยู่หลังบ้านผมก็มีอีกเด้
เห็นต้นไม้ปุ่นกอไผ่ทั้งปุ่น
สามกอ
ครับผมอู้ปุ่นเห็นแต่ใบ
ผมกำลังสิไปฟันหน่อไม้นะ
ครับ
ครับ
เออมันมีงูขึ้นมาจั่งซี้นะ
อืม
เออ
ครับ
เพิ่นว่าโตสิมาเอาหยังอะเพิ่นว่า
อืม
แน่
งูยกหัวเลย
มันก็เป็นหน่อไม้ผม ผมก็เป็นอันเจ้าของหน่อไม้เอ้ามันก็แม่นอยู่เราเป็นคนดูแลเพิ่นว่านะ
โอ้ครับ
เออ
โอ้
เฮาผมก็เลยไปสับเพิ่นว่าโตสิเอาจักหน่อเพิ่นว่าหน่อไม้หลายเด้สามกอนั่นเพราะว่ามันกอใหญ่โดนแล้วเนาะบ่าวแอม
ครับ ครับ ครับผม
บัดนี้ ผมก็สับมาได้สี่สิบไอ้สิบสี่หน่อ
สิบสี่เนาะ
แม่น
ครับ
บัดนี้ ผมก็มาเปิดเบิ่งว่า เอ๊ะมื้อเช้านี่ไปเบิ่งทำนายฝัน
ครับ
อ่าก็เบิ่งเอ๊ะมันสิออกตัวใดวะเฮาว่าฝันได้หน่อไม้ได้ไปเก็บหน่อไม้เพิ่นก็ว่ามันสิมีสี่สาม
สี่สาม
กับสี่หนึ่ง
สี่สามกับสี่หนึ่ง
แม่นครับ
อืมตรงกับเก็บหน่อไม้ได้สิบสี่
แม่นครับ
อืมตรงกันเลย
บัดนี้เพิ่นเพิ่นก็เลยถามว่า เอ๊ะผมก็จักสิว่าจั่งใดผมว่าเอ๊ะมันบ่ถูกหลายงวดแล้วเดะพ่อเลยว่า
ครับ
ครับ
เราบอกโตถูกอยู่เพิ่นว่าแต่หมู่โตไปเบิ่งเอาบ่ถูกนะหมู่โตไปตีเอาคือผมไปตีเอาแบบจั่งซี้นะ
ครับ
เออ ผมก็เลย เอ๊ะว่าจั่งใดดีวะบัดนี้ผมก็เลยมานั่งคิดทบทวนอยู่มื้อเช้านี้กับว่างหั้นบ่าวแอมโทรมาก่อนบ่าวแอมโทรมาผมนั่งทบทวนอยู่เอ๊ะเอาจั่งใดดีวะบัดผมไปเปิดทำนายฝันวังพอเรื่องมานี่ล่ะ
ครับ
เออมันก็มีสี่สาม
สี่สาม
เออ
กับสี่หนึ่ง
แม่น
ว่าสองสีมันออกไปแล้วครับ
บัดนี้ สองสี่มันออกไปแล้ว
ครับ
แต่ว่าวันงวดนี้มาเลขมันสิออกวันศุกร์
ครับ
ตามที่ผมเคยสังเกตนะถ้าวันศุกร์กำลังเลขมันสิเป็นหกนะ
ครับ
ก็ลองเอาหกใส่ทั้งหน้าเบิ่งเด้อ
หก
หกสี่หนึ่งหกสี่สาม
สี่สาม หกสี่ โอเคครับ
เออลองตัดเบิ่งเด้อ
หกสี่หนึ่งหกสี่สาม
ครับ
เอาหกใส่ข้างหน้านำเนาะ
เพื่อเพิ่นให้สามโตวนะครับเนาะ
แม่นครับ
ครับ
บ่ถูกโตดก็ถูกสองโตถูกหยังก็ว่ากันไป
เอา
ครับ
แต่ว่าผู้มักเล่นมันก็เล่นผู้บ่มักก็ฟันธงเอาแผลเดียวมันก็อันนี้เนาะ
หกสี่หนึ่งหกสี่สาม
ครับครับครับ
ครับถ้าแม่นมีโชคมีลาภก็อย่าลืมเด้อครับไปทำบุญใส่บาตร
ครับ
ครับ
อืมค่ะ
เฮ็ดบุญเฮ็ดทาน เพราะว่าผมแต่กี้ก็เคย อันตามอิฐก็คือพ่อผมปู่ผมเป็นหมอดูเนาะผมก็เคยไปดูดวงให้เขาคือกันเดะ
ครับ ครับครับ
แต่ว่าผมนี่สิไปเรียน
นี่เด้อครับท่านผู้ชมตัวเลขของบ่าวเป๋ครับ ให้มาครับบ่าวเป๋ให้มาครับงวดวันนี้งวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเด้อครับท่านผู้ชมเด้อแคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อเลขสามตัวครับท่านผู้ชมหกสี่สามครับหกสี่สามแล้วก็หกสี่หนึ่งครับหกสี่หนึ่งครับท่านผู้ชม มักกะจัดครับท่านผู้ชม คัดกระเบื้องเพื่อความบันเทิงเนาะครับเนาะสุดท้ายก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแต้มพารวยนี่เด้อครับเด้อขอให้มีโชคใหญ่ครับ สวัสดีครับ